ซูเปอร์แมนชูแขนขึ้นมา มาด้านบนเลยจ้าวาดมาด้านบนเลยจ้า <coughs> โอเค เนาะแล้วเราก็เข้าด้านข้างนะครับ แล้วก็มือวางไว้ตรงบริเวณสะบักเนาะโยกทิ้งน้ำหนักทีละข้างเนาะโยกซ้ายโยกขวาอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าคนมีปัญหาหัวไหล่บางทีเขาโก่งขึ้นมาเขาชูไม่ได้เลยนะ ลงไปเบาๆนะ ย่ำไปครับย่ำซ้ายย่ำขวา ถ้าเขาไม่มีเราก็ช้าๆหน่อยก็ได้ เสร็จแล้วเราก็จะกดจุด ต้องพับศอกก่อนไหม เนาะ อันนี้อาจารย์ใช้มือก่อนเนาะถูกปะ ประมาณข้อ L4 เอ้ยไม่ใช่ T ที่4ใช่ไหม T4 มันจะเป็นแบบถ้าเรางอตรงนี้มันจะมุมสะบัก ตรงนี้เนาะเห็นไหมตรงมุมสะบักตรงนี้พอดี
ที่มันบุ๋มสูงไป
และอีกจุดหนึ่งมันก็จะอยู่ตรง ถ้าเป็นผู้หญิงมันก็จะอยู่ตรง ไอ้ตรงสายเสื้อในอะเนาะ เส้นสายเสื้อในอ่ะ
ดาราได้ไหมครับ
คือ ตรงนี้มันก็เป็นจุดแก้อาการกันนะครับเพราะว่าเวลาผมทำผมก็จะหาจุดนี้แล้วผมก็ อัดลงไปเลยครับเขาก็จะดิ้นขาลอยขึ้นมาเลยเนาะ ตรงเส้นสายเสื้อในของผู้หญิงอะเนาะ
เจ็บตรงนั้นเจ็บอย่าเล่นแรงเจ็บเดี๋ยวระบมเจ็บมากๆ
ประมาณนั้นนะ เสร็จแล้วเราก็ ทำไหล่ข้างนู้นก่อนเนาะ ประมาณใช้2นิ้วเนาะ ปัก ตรง เขาเรียกว่าอะไร เนี่ยตรงเนี้ย
ใช่
โดนไหมเนี่ย <laughs> แสดงว่าไม่เป็นอะไร
เงียบกริบเลยเป็นไงโดนไหม
โดนไหมเงียบกริบเลย
ฮะ
<laughs>
โดนอยู่นะ
อ่า
มันโดนจุดไงแต่ว่ามันเรา โดนไหมอันนี้เลย ใช่ใช่ดู โอ้อันนี้ต่ำสูงเลยไหม นี่น่าจะเคยอุบัติเหตุแล้วมั้งเนี่ยโอ้คดเลยตรงนี้คดเลย อันนี้นะต่ำสูงเอียงคิดว่าไม่เท่ากัน แต่ก็ได้อยู่เมื่อกี้ขยับ ใช่ใช่ใช่เจ็บตรงนี้คนนี้นอนดึกนะ
อืม
ไงบ้าง ฮะ
เนี่ยครับพับแขนมา รูปแบบนี้เนาะ
เอาเลยแล้วก็ เช็คหรือยังเช็คแล้ว ดึงกระตุกแล้วก็งัดปีกไก่
เนี่ย ใช้นิ้วโป้งเนาะ นิ้วโป้งกด เนี่ยมันจะมีกึกๆอยู่เนาะ เนี่ย
ไม่โดนไหม
แถวๆเนี้ย
ไม่เขาเรียกว่าสัญญาณอะไร นี่เขาเรียกสัญญาณไม่ตรงข้างล่างนี่เดียวเลยเดี๋ยวตอนนี้ประมาณนั้นนี้จุดโอ้นี่ก็ตึง เจ็บมาก
อันนี้ก็พับศอกขึ้นมาหน่อย
ถ้าจุดตรงนี้
อ่า
โอ้นิ่งๆเลยแสดงว่ามีสมาธิดีนะ เจ็บไหมเจ็บไหม
มันจะตรงสายเสื้อในพอดีเนาะอาจารย์เนาะ
แล้วแต่บางคนเส้นในไม่โดน
ใช่
ดู โอ้นี่เจอแต่ไขมันนะ โอ้นี่ก็ตึงมากเลยไหล่
อันนี้ก็
ตึงมากนี่มันจะมีปัญหา
เห็นไหมโดนเห็นไหม
จะเรียกอะไรนะไม่เด้ง
วิธีการหาก็คำจนกว่าเขาจะเด้ง
โดนไหม เล็บมือไม่ใช่เล็บมือหรอกมันเป็นไอ้นี่ทำไมมันยกขึ้นอ่ะไม่ลง ปล่อยสบายเลย แข็งเลย โอเค เป็นไงบ้าง
<laughs> แสบบอ
ไม่ เสร็จแล้วไงต่อเอาข้างไหนก่อน
อ่ะ เสร็จแล้วก็ควักจักรแล้เขาใช่ไหมอาจารย์
ไม่กระตุกกันกระตุกกัน
ไม่ไอที่
จี้จุดกัน
เคลียร์ ต้อง
จี้
ชูแขนขึ้นมาข้างบนใช่ไหม
ใช่ชูแขนกระตุกกัน
แล้วควักตรงนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวเจอไหม โอ้โหคนนี้ทำไมอดทนจังเลย
<laughs>
ฮะ โดนไหมอันนี้ประมาณนี้แหละ90 องศานี่
ก็คือพับศอกลงมานะครับ
ต่ำใช่ไหมไหนดูสิ เราภาพสอง
แล้วมันจะอยู่มุมตรงนี้พอดี
นะ โดนไหม
เนี่ยฮะ
นี่แสดงว่าโดนแล้ว
พับศอกลงมา
นี่ปล่อยไปเลย
มันจะอยู่ตรงมุมศอกพอดี
โดนไหม ไม่โดน
เนี่ยครับ มันจะอยู่ตรงมุมพอดี ครับ
ประมาณนี้ ไม่ต่ำเลยถ้าโดนปุ๊บนี่
จับมือกันไว้ <laughs>
ดูปลายเท้าแต่ถ้าโดนแล้วกันมันจะเด้ง มันจะนี่เลย
นี่ก็
แล้วกระตุก
มือขวาเขาจับมือซ้ายเราเป็นมัดข้าวต้มอย่างนี้เนาะ โอเคไหมครับ เราก็มามุมมุมหน่อยเนาะมุมมุมหน่อย
เนี่ยจะเจ็บ เรียนหัวมุมหน่อย
เพราะว่าเวลาเรากระตุกเราจะ ดึงเขามาตรงๆอย่างนี้เนาะถ้าเราไปอยู่อย่างนี้มันก็จะเฉียงไปเนาะ เราจะดึงมาตรงๆอย่างนี้เนาะเห็นไหมครับ
ไม่เดี๋ยวมือเด็ก
มือขวาเนี่ย
มือนี่ประคองหัวไหล่นะ
เราจะ กันไว้ตรง
นั่งยองๆหน่อย
บริเวณบ่าเขานะฮะเห็นไหมฮะล็อกไว้ ล็อกไว้อย่างนี้นะครับ
ประคองไว้
งอแล้วก็ดึง 1 2 3โอเค
เดี๋ยวมือ ใช่ ไหนผ่าตัดอ่ะ ใช่
3ทีนะครับ
ใช่
งอไป
แล้วก็มาทำอีกข้างเลยใช่ไหมอาจารย์
เก่ง
ก็ควักไหล่อ่ะควักหัวไหล่ข้างที่ทำอ่ะ
เลื่อนไปนี้เลื่อนไปนี้
ควักหัวไหล่
เลื่อนไปนี้
แม่สะบักไหล่สะบักมือค่อย
อ๋อโอเค
สามครั้ง
มือค่อยไหล่แล้วก็ผีเสื้อ
อย่างนั้นสามครั้ง
นี่นะครับ ทับไปนะฮะถ้าคนมาได้เยอะก็ขึ้นมาลึกๆหน่อย
เอาเข่า
บนๆหน่อยเนาะ
ลองหน่อย
แล้วก็ เอามือขวายกหัวไหล่เขาขึ้นมาสอดหัวเข่าเข้าไป เฉียง 45 องศาเข้าไปนะครับ แล้วเราก็นั่งทับ
เข้าได้ไหมได้ไหม
<coughs> นั่งลงมาที่หน้าขาตัวเองเนาะ
เหมือนกันนะ
แล้วก็ดึงขอบสะบัก หรือว่าจะเอามือสอดเข้าไปแล้วก็ดึงก็ได้
ได้แรกๆเลยนะคน
โอเค
แงะก่อนแล้วก็
ผีเสื้อ
ผีเสื้อ
ขยับ
ชูแขนขึ้นมาบนมา โอเค ครับ
ซ้อนกันเลยเหมือนกับสะโพก
เราจะเป็นผีเสื้อตัวน้อยที่หัวไหล่นะครับ
ต้องยกออกมากันเลย ผีเสื้อ ผีเสื้อมาตรงนี้
ผีเสื้อตัวน้อยนะมือซ้อนกันอย่างนี้เนาะ แล้วก็ที่มุมนี่นะฮะ กดลงไปแล้วบิดกดบิดกระแทกสัก3 ที ผีเสื้อ นี่นะครับตรงนี้นะครับอันนั้นมันสะบักเนาะ
ข้างไหนแล้วทำข้างไหน
อันนั้นมันสะบักผมทำตรงหัวไหล่นะครับ
ข้างนี้อ่ะ
หัวไหล่เนาะ
ต่อ
ไม่แน่กับพื้นอ่ะ
ให้ดู สะบัดติดตรงนี้หนักตรงนี้นวดหนัก เนี่ยไป
อาจารย์ครับเสร็จแล้วก็ทำอีกข้างเลยใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วทำข้างหนึ่ง กดจุดก่อน กดจุดก่อนกดจุดด้านรักแร้เนี่ย
อันนี้เราก็เข้ามุมเหมือนเดิมเนาะเมื่อกี้เราใช้มือขวาอันนี้เราก็มือซ้ายเนาะ พับ หัวไหล่เข้ามาเนาะ มันจะอยู่ตรงมุมนี้พอดีนะครับ
ไม่เอาตั้งฉากก่อนตั้งฉากก่อนมันจะได้หลายตัวตั้งฉากก่อน ไม่ได้อยู่ต่ำเท่าไหร่ จะอยู่ประมาณนี้ เป็นไงบ้างโดนวะ
โอเค
เราต้องมายืนด้านนี้ดินะ
แล้วคราวนี้เราก็จะกระตุกเนาะเอามือซ้ายเขาจับเป็นมัดข้าวต้ม เราไว้เนาะ แล้วก็มือซ้ายล้างไว้ที่บ่าเขานะฮะ
ไม่โดน
อย่าเกร็งนะฮะ
ขยับไหล่ขยับไหมขยับไหมไหล่
ปล่อยตามสบาย
ขยับ
1 2 3โอเค
เนี่ยเราขยับ ช้าๆหน่อยช้าๆหน่อย
ไว้ธรรมดา
เรายืนเราต้องยืนนะ ยืนหัวมุมเนี่ย
เสร็จแล้วก็
งัดปีกไก่
งัดปีกไก่เนาะมือไพล่หลัง
งัดปีกไก่
แล้วก็ยกหัวไหล่เขาสอด เข่าขวาเราเข้าไป 45 องศาเฉียงๆนะครับ แล้วก็งัด สะบัด จะเอามือสอดก็ได้หรือไม่สอดก็ได้นะครับแล้วแต่
ได้ ใครมีเล็บก็ระวังเล็บหน่อยนะต้องตัดเล็บหน่อยระวังมีเล็บ ได้งัดไป โอ้โหอันนี้
โอเคขึ้นลงสัก3รอบเนาะ
30 ปีแล้ว
เล่นตั้งแต่ด้านล่างขึ้นไปข้างบน3รอบไปกลับ
ได้
เสร็จแล้วเราก็มา จัด ปรับ ตรงหัวไหล่ผีเสื้อตัวน้อยเนาะ 1 2 3โอเค
ค่อยๆ ค่อย
เสร็จแล้วให้ผู้ไข้นอนหงายครับ
แล้วเช็คดูว่าเจ็บอยู่หรือเปล่าเบาขึ้นไหมเมื่อกี้ไม่ได้เช็คอ่ะ
ลองเช็คดูเลยครับ
เราเช็คดูทีนึงแล้วค่อยๆนอนหงาย
อ๋อ
เช็คดู
นอนคว่ำก่อนครับเช็ค
เดี๋ยว
ท่าซูเปอร์แมน
ดูว่า
นอนคว่ำก่อน
before กับ after เป็นไงบ้างมันถึงไข้ได้ยังไง เราลองเช็คดูอีกทีหนึ่งแล้วก็ยกอีกทีหนึ่ง ไปเช็คดูอีกทีหนึ่งว่ามัน before it after
อ่ะ พับขึ้นมาอย่างนี้นะฮะแล้วเราก็เช็คจุดตรง2จุด บริเวณข้อ
T1 T2
T1 T2 นะครับ
เห็นว่าเบาเบากว่าเดิมแล้วเจ็บหนักกว่าเดิม
เบากว่าเดิมไหมจุดที่ตอนแรกที่เรากดลงไปครับว่าเขาเจ็บอ่ะ เสร็จแล้วก็ซูเปอร์แมนขึ้นมาครับชูแขนขึ้น
ลองยกๆอีกทีว่าเบาขึ้นไหม
แล้วเราก็ลองโยกดูครับ
ต่ำหน่อยต่ำหน่อยเดี๋ยวว่าเบากว่าเดิม เบาได้ไหมถ้าเบาแสดงว่าใช้ได้แล้ว
เนี่ยกระเถิบขึ้นมาหน่อยครับขึ้นมาข้างบนหน่อยไม่ถึงไม่แหมถึงข้างๆเนี่ย มือโยกขึ้นมาบริเวณหัวไหล่เนาะอันนั้นมันอยู่สะบัก ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย โอเค เบากว่าเดิมก็
นอนหงายเลย
นอนหงายครับ
หงายเลย
ว่าเปลี่ยนใหม่